นี่คือผลไม้ประหลาดครับ หน้าตาไม่น่ากินเลยเปลือกดำๆเหมือนก้อนอะไรสักอย่างแต่รู้ไหมครับว่า กิโลละ1,500เชียวนะ เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปทำความรู้จักผลไม้ชนิดนี้กันครับ เอาไปให้คุณแม่ชิมด้วย ใครเคยกินหรือรู้จักคอมเมนต์บอกกันมานะครับ นี่คือผลไม้ประหลาดครับ ไม่ใช่แค่ประหลาดอย่างเดียวแปลกด้วยแล้วก็แพงด้วยฮะ โลละ1,500 1,500 เอาลูกอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่รู้คล้ายมะกอกอ่ะ
มะกอก มะกอกคนเหนืออะไรมะกอกจกหัว
มะกอกจกหัว มะกอกมะกอกมาเงี้ย
มะเงกจกหัว เออนี่ฮะ1,500เอาแม่ลองเดาดูสิลูกอะไรเคยเห็นบ้างไหม
ไม่เคยอ่ะ
คุ้นบ้างไหม
แต่มันคล้ายลูกมะกอกมะกอกที่เขาใส่น้ำพริกอ่ะ
เม็ดมะค่า
ฮะ
เม็ดมะค่า
เม็ดมะค่าอะไรมันใหญ่อ่ะที่ร้อนๆที่ถูแล้วเอาไปร้อนๆถูอย่างนี้แล้วเอาไปร้อนเหรอ
ถูอย่างเงี้ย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 เฮ้ยมันเป็นสีดำด้วยแม่ดูดิ
เอ้ย
นี่ดูดิ
แล้วไปถูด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 ูไม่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 เอา
ลองดิลองดิ <laughs> ไม่ใช่เม็ดมะค่าฮะนี่คือลำไย
ฮะ
ลำไย
ไม่ใช่อะลำไยอะไรเป็นอย่างนี้
ลำไยลำไยที่โลละ1,500ไงแม่
มันทำไมแข็งอ่ะ
มันแพงไงเปลือกมันเลยแข็ง
เหรอ ลำไยอบแห้ง
ไม่อบแห้งยังสดๆอยู่เลยอยากลองไหมอยากลองไหมเอา
อยากลองอยากลองอยากลอง
มาดูโลละ1,500หน้าตาจะเป็นยังไงเปลือกแข็งมากนะฮะ คืออุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เปลือกแข็งมาก มาแล้วมันมาแล้วมันมาไวกว่ากำหนดนะเอามาดูพร้อมกันหนึ่งสอง
สอง
ว้าว เฮ้ยดูเปลือกดิ
เออมัน แม่ว่ามันไม่ใช่ลำไยหรอก
มันคือลำไยแม่เขาเรียกว่าลำไยคริสตัล
เหรอ
ดูดิ
จริงเหรอ
นี่ใช่ฮะ
ไม่แม่ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อเลย
แต่เนื้อมันแบบว่าแห้งๆดีนะอ่ะนี่ อยากลองกินไหม
เหมือนเงาะ ข้างในมันอะ
ก็มีความคล้ายอ่ะลองดมกลิ่นสิ กลิ่นเป็นอะไร กลิ่นลำไย
เนาะ
กลิ่นคือลำไยเลย
Yeah.
ใช่ไหมกลิ่นลำไยเนาะ
อื ม
เออกลิ่นมันคือลำไยครับทุกคนครับมา1,500ดูซิว่ามันจะอร่อยกว่าลำไยโลละ10 บาทบ้านเราไหมแม่ว่าไง
มันก็ต้องอร่อยแหละ1,500
<laughs>
มันแทงหน่อละ
ดูดิ
เออมันแห้งเนาะ
เอาจริงนะแพงแต่ก็ กินยากอยู่นะ <laughs> นี่คือเนื้อมันนะฮะแล้วก็เม็ดมันจะเป็นอย่างนี้ครับเอ้ยเม็ดไม่เหมือนลำไยอะแม่
เออ มันเหมือนเม็ดเหมือนลิ้นจี่อ่ะเหมือนเม็ดลิ้นจี่
เนาะ ดูดิเม็ดมันไม่เหมือนลำไยนะทุกคนครับ
เออเหมือนเม็ดลิ้นจี่
แต่เนื้อเขาค่อนข้างเหมือนเลยแล้วก็กลิ่นเหมือนมากเอามา
นะ
ลองชิมกันดูแม่อ่ะอันนี้ให้แม่เลย มาแม่จะกินก่อนหรือจะกินพร้อมกันหรือจะยังไง เอาไง
กินก่อนก็ได้อะ
แม่กินก่อน
ดูท่าทางมันเหมือนจะหวาน
ดูท่าทางน่ากินไงคือถ้าอะไรเปรี้ยวปุ๊บไม่กินเลย <laughs> ถ้าเปรี้ยวนี่คือหน้าเหยเลยแต่ถ้าหวานนี่คือเอาก่อนเลยอ่ะลองชิมดู อ่ะ
อืมหวานอร่อย
<laughs> ดูหน้าดิ
อืม
หน้าไปไวมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยเหมือนลำไยเลย
เหรอ เหมือนเป๊ะเลยเหรอรสชาติเป็นไง
อร่อย หวานอร่อยเหมือนลำไยกะโหลกอ่ะ
เหมือนลำไยกะโหลก
เหมือนลำไยเหมือนลำไยกะโหลกลำไยสีชมพูอะไรพวกนั้นน่ะ
งั้นเราก็ซื้อลำไยพวกนั้นกินดีกว่าไหม
อืม
<laughs>
แต่มันจะมีความหนุบหนุบอ่ะ
หนุบหนุบ หนุบหนุบ
อร่อยมันเหมือนมันอร่อยกว่าลำไยบ้านเราอ่ะ
ไหนลองกินดูมา
อืม มันอร่อยเนาะ
มันเนื้อมันแห้งเนื้อมันแน่น
อืม
มันจะมีความกรุบกรุบกรึบกรึบมันแบบว่ามันไม่ได้เป็นน้ำแบบ
อ่าเหมือนบ้านเรา
เละเละแบบบ้านเราฮะ กินเหมือนลำไย แต่พอเคี้ยวเข้าไปอ่ะมันจะมีความหอมอะไรแปลกๆบางอย่าง
เนาะคล้ายๆกลิ่นเหมือนทุเรียนอย่างเงี้ยเนาะใช่ใช่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเข้าไปเหมือนจะ
ใช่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  กลิ่นมันเหมือนทุเรียนจริงเหรอ
กินเหมือนทุเรียน
อ่ะทาบีลองกินนี้ทาบีเรียกหลายรอบแล้ว นะฮะมันมีกลิ่นนิดๆแล้วเนื้อมันแห้งมันแน่นมากฮะ
เออ เออ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
แม่เราลองเพาะเม็ดปลูกกันดูไหม
อันนี้เนี่ยมันจะออกแล้วเนี่ย
มีใครเคยกินบ้างครับแล้วก็มีใครเคยเห็นบ้างนี่คือลำไยคริสตัลโลละ 1,500 ครับเดี๋ยวแม็กไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาให้คุณผู้ชมด้วยว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนอะไรยังไงฮะแล้วก็ ใครอยากกินบ้างนะฮะเดี๋ยวเอางี้ไหมเราแบ่งให้คุณผู้ชมกินด้วยดีกว่าไหมแม่เอาป่ะ
ได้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 
นะครับเอาไหมเอาไหมส่งได้เนาะส่งได้อยู่เนาะอ่ะใครอยากกินคอมเมนต์มาฮะพิมพ์มาว่าอยู่จังหวัดอะไรกันนะครับเดี๋ยวแม็กจะส่ง ตัวนี้เลยลำไยคริสตัลไปให้กินด้วยไปแบ่งกันกินนะลำไยคริสตัลนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม็กด้วยนะไปดูรายละเอียดของเจ้าลำไยคริสตัลครับ นี่คือพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจับตามองมากๆเลยครับตอนนี้ราคากำลังแรงเลยทีเดียวครับมีราคาตั้งแต่700จนถึง 1,500 บาทครับลำไยคริสตัลนะครับมีการนำเข้าสายพันธุ์มาจากอินโดนีเซียครับเริ่มมีการปลูกที่บ้านเราเนี่ยเมื่อประมาณ 8-10 ปีที่แล้วครับใน 1 ปีจะให้ผลถึง 2 รอบเลยทีเดียวนะครับรอบแรกเนี่ยก็ประมาณ200 กิโลกรัมต่อ 1 ต้นนะครับรอบที่ 2 จะประมาณ100 กิโลกรัมครับ300 กิโลกรัมคูณ 1,500 บาทปีหนึ่ง 400,000 กว่าบาทโอ้ my god ปลูกกันดีกว่าครับลำไยคริสตัลนะครับมีศัตรูพืชน้อยมากๆครับไม่ว่าจะเป็นแมลงวันทองหรือค้างคาวเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเขาได้เนื่องจากเปลือกเขาแข็งนั่นเองครับจึงสามารถทำการปลูกได้โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีครับรสชาติเนื้อของเขาก็อร่อยเลยนะเหมือนลำไยเลยครับแต่หวานหวานเนื้อแน่นๆกรึบๆกรอบๆครับจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆทุเรียนนิดๆครับอร่อยเลยลองหาซื้อมาทานหรือลองหาพันธุ์มาปลูกกันดูนะครับขอบคุณข้อมูลจาก amarintv.com ครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กกับแม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วไม่ค่อยเห็นโพสต์ไม่ค่อยเห็นไลฟ์สดทำตามนี้ครับใครที่กดติดตามหรือกดถูกใจแล้วนะครับอย่าลืมกดตรงจุดไข่ปลา3จุดนี้ไปที่ค่าเริ่มต้นครับแล้วก็ไปที่กำลังติดตามครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนเลือกเป็นรายการโปรดครับต่อไปนี้ทุกคนจะเห็นคลิปและไลฟ์สดแม็กก่อนคนอื่นเลยครับ